ใช่แสงเตือนจิตไป
เติ้ลแม่งโคตรคิดผิดอ่ะ
เต้น ดีแล้วเต้นมารับช่วงต่อไป
กูยอมฆ่าตัวตายอะกูพูดเลย
อ๋อ
ขอ 90 บาทนะ
ดูมารับช่วงต่อกู
ถ้ามีปืนนะกูไม่ยิงมันด้วยกูยิงตัวเอง
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ
ทำไง
ก็
ทำไมถึงจะพอวะเต้น
วันนี้มาเล่นริปเกอร์
อะไรนะ
ขอ90 บาท
ให้ดู
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไปจ้ะ
ซึ่งไม่ได้เล่นนานนะด้วยแล้วก็เลือกฮีโร่มากันกระโปกมากครับ ของผมนี่มี ดิจิแนเทมเบิล
ไม่กลางเหรอ
แรปซอรี่แล้วก็
อ๋อไม่เป็นไรดีนะโทษ การไปขอ90 บาทโทษว่ะ
เอ้ยกูไปกลางเอ้ยกูไป carry ก็ได้ที่จริงอ่ะ
ไม่เป็นไรไปไม่เอาไม่ไป
เนาะ
ไปเลยกูแค่นี้
เฮ้ยเดี๋ยวกลางให้เดี๋ยวกลางให้
แจ็คโชคดีนะ แจ็คโชคดีนะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนนะ กูไป carry ได้ไหม ห่วย เศร้าอะไรวะ
ยังไม่จบเลยอ่ะ ยังไม่จบเลยอ่ะ
ระหว่างเพื่อนเพื่อนแม่งเล่นมุกอะไรเราก็
เล่นกับกูหน่อย
บอกตัว กันต่ออันนี้แรปซอรี่ครับแล้วก็ริฟวอกเกอร์กินเหนือส่วนฝั่งนู้นนี่เป็น
ไม่มีใครเล่นกับกูเลยเหรอวะ
เพเบิล พุทแบ็กฟักโคนอนแล้วก็แรมเพจครับ
โหเงียบกันเลย
ไอเฮียวไงที่เรียกอ่ะเฮียวบอกดิ
ตัวเจ็บๆทั้งนั้น
เดี๋ยวฮัลโหลพี่เยว
เฮียวเงียบไปไหนอ่ะ เฮียวไม่รู้แต่ตอนเนี้ย
อะไรวะ
นิววิ่งแล้วนิววิ่งแล้ว
กู อุ้ยเป๊บเป๊บ
ไอเพจฮอนนี่ใครเป็นคนเพจไอทีนี่ใครเป็นคนทำวะ
ไอ้เหี้ยบุญแบกอยู่ล่าง
แซกเหรอ
เห็นแล้ววะ
เพจที่มึงถ่ายภาพอ่ะใช่มึงปะ
เออ ไอสัตว์ชื่อกูใครทำ
เออ รู้ทำ รู้ว่าไอพีทำปิดแม่ ไม่เคยทายถูกเลยเฮีย
อืม
กูทายถูกตลอดแล้วบอกเลย
มึงกากอ่ะเดี๋ยว
คนเขาถ่ายถูกกันเต็ม
เกลียดเคยเล่นเหรอ
กูไม่เคยทายถูก
ตอบกระจูไปรอบหนึ่ง
ดูหน้า
โอ้โห
ไม่เอา
ถูกก็เยอะแล้ว
ว่าขึ้นไปวะโคตรเท่ปิกาจู
แต่ตอนนี้มีคนไม่จบ
เฮ้ยเมื่อวานไปห้องน้ำมาเจอน้ำขังว่ะ
ขังด้วย
เอายี่
ขังหน้า
กู
ขังคุ
<laughs>
เฮ้ยมึงตลกละมึงตลกละ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นลูก
ตันต่อตันต่อ
ถอดมาตกใจ
มึงถอยมาเลยมันล่างสาวแล้วมึงถอยมาตั้งแต่คลิปกูนี่
ไอ้ที่มา
เฮียร่างสาม
ทำไมกันเยอะแยะวะ
มันเลยมันคิดอะไรอยู่วะ
ถอยมา ถอยมาทำคลิปกูดิ
ฟักไปอ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยกูรู้แล้ว ปักแมว
อืม ตอนนี้ผมก็มัวคุยกับเพื่อนนะไม่ได้คุยกับอุ้ย
มาทำไมเยอะแยะ มากันทำไมเยอะแยะ
ตันไรสัตว์
เฮ้ยกินบนเว้ย
โอ้โหแย่งคีกันด้วย
ใจเย็น
มึงเตรียมกันมาปะเนี่ย
อ่ะวาวหมดวาวหมด
แคนรวยควาย
ไวแลนด์
อืมเฮ้ยเป๊ปหาย
ตัดรุนบนมาก
หายเฮฟ
ช่างแม่ง
นี่มันจะดันป้อมเหรอเนี่ย
โอ้โหรีเจลเรนแล้ววะ รีเจล
ข้างล่างอ่ะมึงเพียงส่วนประกอบข้างบนกูแครี่มึงไม่รู้อะไรหรอก
ใช่ พวกกูอ่ะ แค่ตัวสำรอง จริงอยู่ข้างบน
กูนี่แหละตัวจริงแต่มันไม่รู้
เน็ต
กูนี่แหละ
ไม่เงี้ย หวดไปแล้ว
เฮ้ยเหลืออยู่นี่
คุแล้วไงคุแล้วใจเย็น โอ้ดีนายกูอีกไอ้สัตว์
เอาวะ
นี่อ่ะ มึงไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยว่า-6
เฮ้ย ล่างอ่ะ
-6 -7เป็นยังไงมึงไม่รู้หรอก
เจ็ด
แค่นี้กระจอก
0.8ก็ไม่ใช่ย่อยๆนะ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยใจเย็นพ่อ
เอานกกูไปไหนไอ้สัตว์
ไอ้ที่ดุจังวะ
อู้ยเมื่อกี้มันเกือบตายครับเอ้าเหี้ย
อย่าให้กูดุมั้งนะไอ้สัตว์
ออกไปแม่งจะฆ่ากูแล้วเมื่อกี้
กูต้องดูไอ้สัสไม่เยอะมาแล้วมาแล้วมาแล้วมึง เอาไงเอาไง
ตัวเลย
โอ้โหต้องสองตัวแล้วอย่างเงี้ย
จะให้มึงไม่ให้มึงตายฟรี
ต้อง สองตัวแล้วเพื่อน ต้องสามแล้วอย่างเงี้ย ต้องสามแล้วต้องสามแล้ว
ๆเย็ดแค่
โอ้โหขนาดนั้นเลยวะ
เอ้ยต้องคุ้มค่าหน่อยอย่ากลัวออกไปอ่ะ
กูแดกเพียวเลยกูแดกเพียวเลยช็อตเนี้ย
กูจะบอกว่ากู assist หนึ่งว่ะช็อตเมื่อกี้ assist แค่หนึ่งครับ กูชนตัวเดียวแล้วก็ตายเลย โอ้โห
โอ้โห
ข้างบน
ไอ้โซโล่กู
พอละ เฮ้ยมึงไอเติ้ลเนี่ยมึงชดใช้ด้วยสัตว์จะทำคลิปให้กูด้วย
โอ้โห กูต้องผสมพันธุ์กับกีฟใช่ไหม
เร็วเลยมึงเร็วเลยมึงทำเลยสัตว์
อยู่บ้านอ่ะ
เจออีกว่ะ
สามอีกแล้ว แอคทีฟรอดดิเฮีย
อืม ไอ้ขี้เป๊ป
ถ้าแทงผิดรอบนี้มันก็รอคอนแล้วแหละ
ปกติมันต้องรอคอนอยู่แล้วไม่เหรอวะ
เย็ด
นั่นแหละดิ
แจ็คลงไปดูล่างได้ปะเดี๋ยวไปขอเก็บบน
ได้ได้ได้
ไอ้เชี่ยนี่ก็ไม่เลิกตีลังกูนะลังกูยิ่งดีเลยนานๆอยู่
อันยองอาเซโย
หายหมดล่างไอ้เพียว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 ไปหามึงบ่ไม่รู้
เออกูอยู่ตรงข้ามเนี่ย
เอ้า เอ้า
เป็นห่วง
The Great One has a plan. The rift will take you all.
หายหมดเลยว่ะ
เออกูเสียวแล้ว
อยู่เนี่ยอยู่สองตัว
ไม่มีมานาแป๊กตายเลยเนี่ย
พกวาร์ปแป๊บ เดี๋ยวรอตอนคืนเดี๋ยวกูวาร์ปไป
กลางคืนมันจะมองไม่เห็นใช่
ใช่
เปล่ากลางคืนมันจะชาร์จมันจะชาร์จแล้วเออ มันจะติด
เออห่วยไม่ได้โทรติดไอ้สัส ฮะ
เอาละ
เอาไอ้เหี้ยมาทำไม โอ้โหเพปเบอร์ว่ะ
มาแล้วเนี่ย
เอ้ยกำลังไปกำลังไป
มาเพปเบอร์ออกไปก่อนได้ปะ
เพียวเพียวใจเย็น อย่าให้มันรอดอย่าให้มันรอด
เออทะลึ่ง ทะลึ่ง ทะลึ่งอย่างเงี้ยทะลึ่งเรียกว่าทะลึ่ง
ทะลึ่งทะลึ่งไอ้สัสทะลึ่ง
มึงเอาอีกตัวได้ไหมไอ้สัตว์
เอาสาบเอากลับมาเรา
แม่ง
เปิดนี้เลย
เอาเธอเมาปะเนี่ย
ตายทั้งบ้านอ่ะนิวไป
ทำไมเสียงเธอเป็นอย่างนี้
บิดวอร์มเนี่ยไอ้สัตว์เฮ้ยมึงอะบิดวอร์มเนี่ย
เหลือขี้อะ
มันเลี้ยวแล้ว
<laughs> เวรกรรม
มันเลี้ยวแล้ว
The rift will take you all.
เนี่ย
เฮ้ยมันมุดรู
เฮ้ยกลางคืนแล้ว
เออมันมุดรูกลับบ้านเหรอวะ
มึงอย่าไปแชร์รูให้มันดิสัตว์
เมื่อคืนนี้อุตส่าห์เล่นรอตี 2
งั้นได้คิวแล้ว
ใครเล่นละคนเลย
ตี 2ใครมันจะอยู่แล้ว
ไม่กลับมาตอนประมาณ5เกือบเที่ยงคืน
ไปเยอะเอาไอ้เหี้ย เว้ย เว้ย รูนไม่อยู่ล่างเว้ย
ถ้าชุดก่อนมันก็ไม่น่าเกลียดนะทำไมมันเล่นแบบงงแปลกๆวะ มันเก่งหรือว่าไง
เออแมท
เจอ1,800 เจอ1,800 50 กว่า ใครไม่รู้ที่หนึ่งเราอะ เยี่ยมันเข้มสัตว์อะ
เย็ดเด้อ ไอ้เหี้ยเป๊ปไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีส้มสีส้มสีส้มมาตรงกลางดีกว่าสีส้ม เฮ้ยกินเด็กโอ้
กินเด็ก
กินเด็กกูไปละ
กินเด็ก
ป้อมบนจะแตกว่ะ
ใช่แม่มันได้ป้อมไม่ใช่ป้อมเราอะ
แต่เวลาคุยกับในทีมคุยไงอะกดไมค์คุยกันเหรอ
ใช่ โอ้โหไปฆ่าซะด้วย
ไม่คุยกันในกันเลยนะ
ในการีน่ามันคุยยาก
ห่วย
เอ้าใครตายตามวะ
มันดิต้องมันดิตัว
ตายซะ
ไม่มีอะไรเลย
เนี่ยหันไปตีตายแล้วเนี่ยมันแค่คิดอยู่
ถ้ากูมีเลขกูจะไปอยู่นะ
ใจไม่ได้เลยเติ้ลอย่างนี้ใจไม่ได้เลย
กูถอยถ่ายป้อมอยู่
เมื่อกี้ก็
ไม่ว่างถ่ายป้อมอยู่
เติ้ลไม่ได้เลยเติ้ล
โอ้เสียดายที่ไผ่ จะบอกแกหนีไม่ได้ดูเลย
ทำไมป้อมมันแตก
เก็บพาวแวน
ถ้าบวกเนี่ยได้2-3ตัวเนี่ย
เราเป่าคีปไงเลยไว
มานาไม่มี
อยู่แค่นี้ใจต้องได้ใช่ไหม
ใช่
เอาดิสแต็กไอ้ซัด เดินไปยืนเดินมันเหี้ยเลย ยืนมองหน้ากูแล้วเดินกลับบ้าน
โอ้โห
กลับเลยกลับเลย
มานี่มานี่เดี๋ยวกูอันติเข้าอีกรอบ เอาเยี่ยบุญแบ่งง่ายกว่า ไปไหนมีมานาอยู่วะ อ๋อ
เอาตัวไหนอ่ะ ติเข้าเลยอะไรเปิดให้นะ
ได้แป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยจะเพิ่งโผล่ไปดิ
For the evolution of the races.
อ้าวอดแดก
ตัวเดียวเธอต้องอันติเลย
เราเพื่อความคุ้มค่า อุ้ยรีมานาไม่โดน
โอ้ยแม่โคตรเหี้ยเลย
เรา ทำไมย้าย
<laughs>
ติเหมือนกันมันย้ายออกมา
ต้นต้นที่ไหนต้นทันปะ
กูใช้มือคลิก
น่ารักที่หายเลยเรีย
เคยเห็นเขาเล่นอ่ะเออที่เธอเล่นอ่ะ
โอ้โหควยน้อย
โอเค
มันย้ายกลับมา
มา
หา
นอนมานอน
ที่มันเอาแต่ตัวนี้มาไว้ตรงเนี้ย
มาซอยกูหน่อยดิเดียว
ไม่อะ
ได้ไอเทมเหรอ
ขอบใจไม่เป็นไร
ที่ไม่ใช่อันติมันที่มันดูดจาก
เออไม่เป็นไร
อ๋อมันต้อง
อีกที่หนึ่งแล้ว
ออกคณาฟ้า
เฮ้ยมันเอาวะมันเอาวะ
ลงมา
มันเอาวะ
อ๋อ
มันเอาวะเอาดิเอาอะไรอะเว้ย ต้องบวกแล้ว
อืม เย็ดโดโอ้โห
โอ้ยเหี้ยไม่ทานมาเหี้ยเนี่ย
ที่เราบอกว่าไอ้ตัวที่กล้า
โอ้ยเหี้ย กูต้อง double tap แล้วเว้ยเอ้ยช็อตนี้ต้องตีนเหอะ
ตัวที่กล้าเล่นอ่ะถ้าคนเล่นเป็นมันโหดตัวนี้มันโหดใช่ไหม
กูไม่ได้ตีนะเว้ย skill มึงโดนเอง
อ่าคุยกันไม่รู้เรื่องเลยกู
เซ็งว่ะเซ็งว่ะ
อะไรนะฝ้ายเพื่อน
ตัวที่มันมุดดินอ่ะ
เซ็งเซ็ง
โคตร skill เลยเว้ย
มุดดินอ๋อไอตัวทัมเบอร์ไอ้กาไงนี่ไง
ตัวที่มันมุดดิน ใช่ไหมมันโหดใช่ไหมตัวเนี้ยในภาษาจีนมัน
โหเด
ไอ้เหี้ยเป็ด
ก็มีใช่ปะ มีไงโหดปะล่ะ
โหเด
โอ้โห จังไรมาก
ถ้าทำไมฉันไม่เป็น
เราแตกคลิปเองเนี่ย รออะไร
โหแตกให้มัน
มีใครไปป้อมบนมั้งเอ้า
ฮีโร่มีตั้งเยอะทำไม
ไอ้เหี้ยเป๊ปมาเฉย ของสองตัวที่ตายนี่กูคนเดียว
เชื่อว่าตอนแรกอะตอนเราเข้าแคมป์แรกเราเคยแอดไปหาเธอเว้ย
ฮะ แล้ว
เราเคยแอดไปหาเธอเว้ยแล้วเธอไม่รับเว้ยเราคิดว่าเธอโคตรหยิ่ง
<laughs>
รออยู่
แล้วตอนนี้
ไปเกมตัวนี้ดีกว่า
เราก็ยังไม่รู้นะเว้ยว่าแคนเนี่ยมันคืออะไรคือแบบว่าเวลาไปเล่นแล้วก็จะมีคนทักแบบ โหอย่างเงี้ยอย่างงี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่เข้าใจ
อืม
เหมือนแม่งรู้อ่ะ
เราก็ไม่รู้ใช่ปะ
ไอ้เชี่ยมึงเบาๆหน่อยสัตว์กูยังไม่ได้ฆ่าเลย
เฮ้อเฮ้อฮ่าเฮ้
มึงฆ่ากันเบาๆหน่อย
ป้อมเลยแล้วกัน
คือแบบ
ถ่ายเลยถ่ายเลยยาว
เราเล่นเกมเราเล่นอย่างเดียวเราไม่ได้สนใจเชื่ออะไรเลยเข้าใจปะ
จะเอาแค่ไหนอะ
เออยาวเลยยาวๆเลย
อืม
เราเล่นให้มันคลายเครียดแต่มันเครียดกว่าเดิม
อ้าวเครียดกว่าเดิมดิ
มางึ้งอะไรล้าป้อมกันเหรอ
แม่งเหมือนเป็นเล่นอย่างไอ้
งึ้งอะไรกัน
แต่คิวกินไม่หมดเลยเนี่ย
เตอร์เมื่อกี้แม่งเราอุตส่าห์ไปพูดกับคนในทีม แล้วมันก็ทำให้เราโมโหเว้ยแล้ว
มางึ้ง
อืม
เราก็พูดเว้ยตอนสุดท้ายมันก็ตกใจว่าเราเป็นผู้หญิงสุดท้ายเตอร์แม่งก็ไม่บอกว่าเราเป็นกระเทยเว้ย
วาร์ปหนีเป๊ปไอ้เหี้ย มันกระเทยด้วย สวยอย่างงี้
เออ เล่นกับคนในแคนนะแล้วแม่งแบบว่าคนอื่นเขาพอรู้ว่าเป็นผู้หญิงปุ๊บแม่งก็บอกว่าเป็นกระเทย
อ๋อ
ไม่ใจร้ายทุกคนอ่ะ
เสียใจ
นิว
ใครๆก็ว่าเราเป็นกระเทย
ฝากที่ได้ทีเดีย จะสามแล้วจะฝูงหนึ่ง
และที่จริงเป็นไหม
นะ
ทิ้งไว้ทำไมวะ
<laughs>
ให้ลาเลย
นี่แม่งว่าอีกคน
ได้เพียวทำแบบนี้ได้
อ่ะไม่เห็นมัน
ทำไมว่าเสียงเราเหมือนเธอมากเลยอ่ะ
อืมลองแบบดัดเสียงดิ
เราจบเป็นแค่นี้เพียว
หนักยังไงอ่ะ
หวยแฮตทริกกูไอ้สัตว์ทำไมอ่ะ
เอาแบบ เหมือนผู้หญิง
มึงก็ขอบคุณกูทั้งเกมแล้วไอ้เหี้ย
แบบเป็นแบบไหน
ขอคุย
เสียงเล็กๆไง
เอาแบบเสียงใหญ่ๆอ่ะ
ขอบคุณเห็นหมอย
ฮะ
เสียงเด็ก
เบาๆไอสัตว์เบา
ๆแบบเด็ก
ไปแล้วเนี่ยเบาเบา
ๆมาไปไหนไปไหนไอสัตว์ตายเบา
เบาเบา อุ้ยเอารอด
The Great One has a plan.
ไปบ้านมันเลยไหมเยี่ยวิ่งขนาดนี้ กูเดินมาช่วยแล้วนะครับเฮ้ยแซกอยู่เพื่อนกูด้วยแซก
The unevolved will see. The Great One has a plan.
ๆเบาๆไอสัตว์ให้กูฆ่ามั่งไอ้เหี้ย
โอ้ยเดียวอ่ะ
หน้าแตก
บ้านมันกูจองแล้ว
แล้วมึงไม่ตีป้อมมึงมาฆ่าตรงนี้เลยไอ้เหี้ย
ฮอน
โว้ย งั้นจบง่ายชิบหายเลย ก็จบไปแล้วนะสำหรับ ริฟวอกเก้อ ซึ่งเกมมันจบไวไปหน่อย ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย